สวัสดีค่ะ มาพบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee นะคะ ในวันนี้เราขอเก็บตกผลสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันต่อค่ะ เพราะว่าข้อมูลที่ได้มานี้นะคะ มีความน่าสนใจในหลากหลายแง่มุมค่ะ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอีกด้วยนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่ากลุ่ม Gen Y หรือว่าคนที่อายุ สิบหกถึงสามสิบห้า ปี ก็คือกลุ่มที่ใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุดนะคะและอุปกรณ์ที่ใช้ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากที่สุดของยุคนี้พศนี้ก็คือสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแล้วเวลาที่คนส่วนใหญ่เขาใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาใช้ทำกิจกรรมอะไรกันมากที่สุด จะตรงใจกับที่คุณผู้ชมคิดไว้หรือเปล่า
ส่วนมากจะคุยกับครอบครัวที่อยู่ไกลอย่างต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปดู YouTube ครับ แล้วก็ฟังเพลงชอบเล่นเกมนะครับ
ก็มีดู YouTube เป็นเครื่องพกพาก็ส่วนใหญ่เป็น ไลน์
นั่นคือเสียงของคนทั่วไปบางส่วนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าผลสำรวจบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่ใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไร กิจกรรมยอดฮิตในการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยอันดับหนึ่งเลยก็คือใช้พูดคุยผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ อันนี้รวมทุกยี่ห้อเลยนะคะ Facebook ไลน์ Instagram คนทำสิ่งนี้มากที่สุดถึง เก้าสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันดับที่สองก็คือการดูวิดีโอผ่านทาง YouTube อันดับสามเป็นการค้นหาข้อมูล อืม อันนี้ดีค่ะ ได้ความรู้ด้วยอันดับที่สี่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือการอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อีบุ๊ก มากถึง เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ ตัวเลขนี้น่ายินดีนะคะว่าเดี๋ยวนี้คนไทยอ่านหนังสือกันเยอะขึ้น หันมาอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์กันนั่นเอง มี สาม กิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ก็คือการทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ การเรียนออนไลน์ ห้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และการเสียภาษีออนไลน์ สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามข้อนี้พอจะบ่งบอกได้นะคะว่าคนไทยมีความมั่นใจในการทำธุรกรรมเหล่านี้ผ่านทางออนไลน์กันมากขึ้น ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่ยังกลัวๆกันค่ะ เมื่อกิจกรรมยอดฮิตของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตก็คือเข้าใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก ก็มีคำถามต่อค่ะว่าแล้วโซเชียลเน็ตเวิร์กไหนที่คนไทยเข้าใช้บ่อยที่สุด สถิตินี้จะบอกเลยนะคะว่าคุณเป็นคนติดโซเชียลเน็ตเวิร์กแค่ไหน วันหนึ่งเข้าดูกี่รอบค่ะ
ไลน์ค่ะ ทวิตเตอร์ค่ะ
เฟซบุ๊ก
ก็ได้เป็น Facebook ครับ ก็คงจะเป็น Facebook ครับ
และผลสำรวจของคนส่วนใหญ่จะตรงกับที่ท่านเหล่านี้ตอบมาหรือเปล่า ไปดูค่ะ ผลการสำรวจโซเชียลเน็ตเวิร์กที่คนไทยเข้าใช้บ่อยที่สุด ถี่ที่สุดในแต่ละวันก็คือ Facebook ค่ะ รองลงมาก็คือ ไลน์ ส่วน YouTube มาที่สาม คนที่จะดูคลิปก็คงไม่ได้หยิบมาดูกันบ่อยๆ จะเข้าดูก็คงจะเป็นช่วงที่ว่างจริงๆเท่านั้นละค่ะ ผลการสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนี้นะคะ ก็ช่วยให้เราได้เห็นความก้าวหน้าในการใช้เทคโนโลยีของชาวไทย ได้เข้าใจคนไทยมากขึ้น จะคิดจะวางแผนอะไรก็ทำได้ดีขึ้นค่ะ และยังช่วยในการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นข้อมูลที่บอกว่าช่วงเวลาที่คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตกันมากที่สุดก็คือ สี่โมงเย็นถึง สองทุ่ม ดังนั้นถ้าใครอยากจะโปรโมทอะไรออนไลน์ก็โปรโมทช่วงเวลานี้เลยล่ะค่ะ ก็จะได้เข้าถึงคนได้เยอะขึ้นนะคะ และช่วงนี้มาปิดท้ายกันด้วยอัปเดตข่าวสั้นที่น่าสนใจกันค่ะ Apple ประกาศจัดงานแถลงข่าวสินค้าใหม่ประจำปี ในวันที่ เจ็ด กันยายน คาดเปิดตัว iPhone เจ็ด Apple Watch ทู และ MacBook Pro รุ่นใหม่ Nutonomy แท็กซี่ไร้คนขับ รถวิ่งได้เองอัตโนมัติ เปิดใช้จริงแล้วในสิงคโปร์ คนใจกล้าเชิญเรียกใช้บริการได้ผ่านแอปบนมือถือ ฟากบริษัท Airbus ผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ เตรียมสร้างแท็กซี่บินได้ด้วยเฮลิคอปเตอร์ไร้คนขับ ขนส่งผู้โดยสารและสิ่งของได้โดยไม่ต้องมีนักบิน คนใจกล้าสุดๆ รอใช้บริการได้ปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับผลสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ ยังไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ สี่ จี Plus จาก TrueMove H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระรามเก้า